วันนี้กลุ่มยี่โถก็จะมาทำการทดลอง เพื่อหาคำตอบของค่าของแรงเสียดทานขึ้นอยู่กับสิ่งใดนะคะ ซึ่งเราก็ได้สมมติฐานไว้แล้วว่า แรงเสียดทานน่าจะขึ้นอยู่กับน้ำหนักของวัตถุหรือขนาดของแรงดึงค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีแผ่นไม้ติดตะขอนะคะ และทรายที่หาได้จากท้องถิ่นของเรานะคะ 3 เครื่องชั่งสปริงนะคะ และ 4 กระบอกทรงสูงค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการทดลองกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะเราก็จะเททรายลงในกระบอกทรงสูง1/4ของกระบอกค่ะ แล้วเราก็จะติดตะขอแล้วก็ลากนะคะ อันนี้ก็จะได้ 1.4 นิวตันนะคะ สองเราก็จะเททรายขึ้นกระบอกเลยนะคะ แล้วเราก็จะลากให้วัตถุเคลื่อนที่นะคะ แล้วอันนี้ก็จะได้ 1.9 นิวตันนะคะ สามเราก็จะเททรายลงไป3/4ของกระบอกนะคะ แล้วเราก็จะลากให้วัตถุเคลื่อนที่ อันนี้ก็จะได้ 2.2 นิวตันนะคะ ขั้นตอนที่ 4เราก็จะเททรายเต็มกระบอกเลยนะคะ ก็จะได้ 3.4 นิวตัน เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูบันทึกผลการทดลองในครั้งนี้นะคะ ก็จะเห็นได้ว่า ยิ่งวัตถุมีน้ำหนักเพิ่มมากยิ่งขึ้น ขนาดของแรงดึงก็จะมากยิ่งขึ้นไปด้วยค่ะ และเราก็สรุปผลการทดลองในครั้งนี้ว่า แรงเสียดทานขึ้นอยู่กับน้ำหนักของวัตถุ และพื้นผิวสัมผัสของวัตถุ ถ้าพื้นผิวสัมผัสเรียบ วัตถุก็จะมีแรงเสียดทานน้อย ถ้าพื้นผิวสัมผัสขรุขระ วัตถุก็จะมีแรงเสียดทานมากค่ะ และถ้าวัตถุมีน้ำหนักเพิ่มมากขึ้น แรงเสียดทานก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้น และถ้าวัตถุมีน้ำหนักน้อย แรงเสียดทานก็จะน้อยค่ะ